Mango Mojito
สมุดบัญชีธนาคารแซมาอึม
โอ้ย
แม่ถุงเท้าหนูเป็นรูอีกแล้วอ่ะซื้อให้ใหม่หน่อย
แค่มัดไว้ก็ใส่ได้แล้วจะซื้อใหม่ทำไม
มันน่าอายนะ
ใครเขาจะมองนิ้วเท้าลูกกันล่ะปีหน้าจะซื้อคู่ใหม่ให้หน้าหนาวนี้ใส่ไปก่อน
นี่แต่แบบนี้มันก็เกินไปนะ
ออกไปเลยอย่ามาทำให้หงุดหงิด
สมัยนี้มีใครเขาใส่ถุงเท้าขาดเดินไปเดินมาที่ไหนกันน่ะทำเกินไปแล้ว
ลูกควรจะขอบคุณแม่มากๆที่ซื้อนั่นซื้อโน่นซื้อนี่ให้เงินเดือนของพ่อลูกน้อยนิดแค่นี้เองช่วยกันประหยัดหน่อยสิเข้าใจไหม
ว้า พ่อคงจะเหนื่อยมากเลยสินะ
อะไรเนาะ
พี่ฮะทำไมพ่อยังไม่กลับ
แหมคงจะไปดื่มเหล้าอยู่ที่ไหนอีกแล้วนะสิ
นี่ไม่หรอกนะวันนี้คงไม่ดื่มเลย
แต่ว่าตาคนนั้นบอกว่าวันนี้เงินโบนัสออกคงไม่ได้ไปดื่มเหล้าจริงๆใช่ไหม
อยู่ไหนเนี่ย
ที่รัก
เออ คุณมาที่นี่ได้ยังไง
พ่อ
ทำไมคุณไม่กลับบ้านมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อะคะ
คือคือคือแบบนี้นะ
คุณไปดื่มเหล้ามาอีกแล้วเหรอคะ
คือวันนี้ผมตั้งใจจะรีบกลับบ้านแล้วจริงๆแต่หัวหน้าฝ่ายชวนไปดื่มสักแก้วนะ
คุณคิดว่าฉันจะเชื่อคำโกหกของคุณอย่างนั้นน่ะเหรอ โบนัสคิมจังของเดือนนี้เอามาเดี๋ยวนี้
เออ
หรือว่าคุณ
เปล่าเปล่าผมไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นซื้อเหล้าเนาะ
ถ้างั้นซองโบนัสอยู่ที่ไหนกันคะ
ผมทำหายไปแล้ว
อีตาคนนี้
การประกวดร้องเพลง
เฮ้ย ฉันจะต้องทำกิมจิแต่ราคาผักก็แสนแพงแถมเดือนนี้ต้องจ่ายค่าแก๊สด้วยทีนี้จะทำยังไงดีล่ะ
ผมจะทำทุกวิถีทางเตรียมเงินมาให้เพราะงั้นหยุดเถอะนะ เอ๊ะ
เฮ้อ
อ๋อคุณนะ
ไงอยู่กันครบเลยนะพี่เขยผมมาแล้วครับ
นายมาทำอะไรที่โซลฮะ
โธ่พี่น้องชายมาต้องมีธุระมาด้วยเหรอ ว่าไหมครับพี่เขย
ใช่ใช่ใช่แล้วอ่ะ
เฮ้ยหิวจังเลยนะพี่ขอข้าวกินหน่อยสิอ๋อแล้วก็ผมเอ่ออยู่ที่นี่สักเดือนหนึ่งได้ใช่ไหม
ฮะ
เออเอ๊ะ <laughs> ทำไมบรรยากาศเป็นแบบนี้มีใครทำเงินหายไปหรือยังไง
เหรอ เฮ้ย
เอ๊ะ ว้าวว้าว Rock and roll rock and roll
นี่โอ้โหเงียบๆไม่ได้หรือยังไง
เอ้ยให้ตายดิพี่ก็เป็นไปด้วยเหรอเนี่ย
ถ้าจะทำตัวเปลืองข้าวสุกอยู่แบบนี้ก็รีบกลับบ้านไปเลยไป
ตัวให้ตายทำแบบนี้กับน้องชายที่ไม่เจอกันนานมันเกินไปหน่อยนะ
เกินไปเหรอเกินไปตรงไหน
ถ้าพี่ยังทำแบบนี้กับผมอีกต่อไปพี่อาจจะต้องเสียใจนะ
เสียใจอะไร
<laughs> อ้าวงั้นนี่ล่ะ
อ๋อ
ประกวดร้องเพลง
ที่หนึ่งรางวัล หนึ่งล้านวอนเหรอและหม้อน้ำรุ่นใหม่ล่าสุด
เอ้ยส่งมานี่สิไหนนะไหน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 
ว่าผมอยู่เฉยๆเหรอพี่คิดว่าผมได้ที่หนึ่งแล้วจะไม่แบ่งพี่เหรอ
นายจ๊ะได้ที่หนึ่งได้จริงเหรอ
มันแน่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเพราะร็อกอยู่ในตัวผมไง
ก็ได้ถ้างั้นก็ลองดูสักตั้ง
ฮะ โอ้
ช่วยจาดูช่วยมิมี่ช่วยซึงกิรวมตัว อยากกินของอร่อยไหม
ค่ะ
อยากอยู่ที่บ้านที่อุ่นๆหรือเปล่า
ค่ะ
อยากใส่ถุงเท้าใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
เอ้าถ้าอย่างนั้นทุกคนจะต้องชนะที่หนึ่งในการประกวดร้องเพลงคราวนี้ ถ้าจะมีชีวิตต้องตายถ้าจะตายต้องมีชีวิตจะต้องพยายามสุดความสามารถเพื่อรางวัลที่หนึ่งเข้าใจไหม ค่ะเสียงเบาไปเข้าใจไหม
ค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เบบีสูงขึ้นอีกช่วยจาดูทำให้ตรงจังหวะสิ โอ้ย โอ้ย
อดทนอีกนิดได้รู้ไหม
ช่วยจาดูยอมแพ้ไม่ได้นะ
โอ้
ต่อไป
ที่รักผมด้วยเหรอ
ต่อไป
ครับ
ทำได้แค่นั้นเองเหรอทำให้ดีๆทำดีๆ
พอแล้ว
ตื่นเต้นแทนมามามา
มาเร็วเข้าเร็วเข้าอย่าเสียเวลา
ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
นี่อันนั้นมัน
ห้องพักผู้เข้าร่วม
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นคนต่อไป ผู้สมัครหมายเลขแปดชเวโฮดน โอ้ตายแล้วอะไรนะฉันนี่เฮ้ย
พ่อสู้ๆนะ
ทำไงดีพ่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ตายสิตาคนนั้นไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างเฮ้ย
รอผู้สมัครคราวนี้ผู้สมัครหมายเลขเก้าครับกุรนันทยาง
สวัสดีค่ะ เออเออเออชื่อชื่อชื่อ
อืม อื
เอ๋
ม ครับขอเชิญผู้สมัครท่านต่อไปครับเกิดกับร็อกตายกับร็อกผู้สมัครหมายเลขสิบเชิญออกมาครับ
ช่วยกันร้องหน่อยช่วยกันร้องหน่อย ว้าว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 
Rock and roll Rock and roll
ตัวไหนมาเนี่ย
โดนลากไปแล้ว
ครับในที่สุดก็มาถึงคนสุดท้ายครับเป็นกลุ่มผู้สมัครที่น่ารักครับอ้าวขอแนะนำครับสามพี่น้องตามหาแม่
สู้นะน่ารักน่ารัก สู้ๆนะ น่าเอ็นดู
สวัสดีค่ะ
โอ้
ว้าวน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ
เสียงเบาไปเข้าใจไหม ช่วยจาดูยอมแพ้ไม่ได้เนาะ
แม่ดูให้ดีนะคะ
오늘부터 우리 친구하자 안녕. 내 이름은 자두 영락소녀 자두. 맘껏 소리쳐 더 크게 더 크게 외쳐봐. 랄랄랄라 달콤해 랄랄.
어디든지 갈 수 있어.
สุดท้ายแล้ว
어디든지 갈 수 있어.
โอ้โห เอาอีกหน่อย
เออคืออืม
พี่ โอ้ย อ่ะอ่ะจุย
เฮ้ยชิว เฮ้ย
ถ้าพวกเราได้ที่หนึ่งคงจะได้นอนดูทีวีและหลับในห้องอุ่นแล้ว
ฮะชิวมันไม่มีใครเข้าใจ rock and roll ของผมเลย
ไม่น่าออกไปทำขายขี้หน้าเพื่อนบ้านเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะใครล่ะคะ ถ้าคุณไม่ทำเงินหายก็คงไม่เป็นแบบนี้ เฮ้ยโกรธ
เงอะ
ไฟดับอ่ะ
เฮ้ยใครเนี่ยใครเหยียบขาผม
แม่ขาหนูกลัว
อือหือ
อุ๊ย
เฮ้ยโอ้ใคร
ลั่นเลย
อุ๊ยไม่
เนี่ยใคร
กลิ่น
จะใคร
ตด
ด้วย
กันล่ะก็พ่อของลูกไงจำกลิ่น
ออกมา
ใครบอกเราผมไม่ได้ตดนะ
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยใครตดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group
Mango Mojito
흘러가는 시간 지나가는 오늘.